สวัสดีครับ ถ้าเกิดเราดูกระแสข่าวนะครับตลอดทั้งปีนี้นะเรื่องโควิด ทั้งปี แต่มีอยู่ธุรกิจหนึ่งนะครับที่แบบว่าเติบโตแล้วก็ไม่สนโควิดนะครับ แล้วก็เติบโตการขยายการลงทุนต่อเนื่องก็คือเป็นธุรกิจที่เรียกว่าโรงไฟฟ้านะครับ นะถึงแม้จะมีข่าวโควิดเป็นระลอกระลอกนะครับแต่ว่าธุรกิจที่เป็น โรงไฟฟ้านี่ก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับถ้าเราติดตามข่าวบทสรุปตลอดทั้งปีนะก็จะมีข่าว เรื่องไฟฟ้าลงทุน ขยายโครงการ ที่นั่นที่นี่นะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ นะถ้าเราสังเกตการ แล้วก็ติดตามข่าวตลอดทั้งปีนะครับ มีเพียงธุรกิจเดียวนะฮะที่ตลอดทั้งปีนี้ที่ยัง เรียกว่าไม่สนใจโควิดนะถึงแม้จะมีข่าวโควิดอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แต่เอกชนที่ลงทุนในธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับขยาย ธุรกิจขยายแผนไปนะครับนี่คือเป็นหุ้นที่เรียกว่า มาแรงแล้วก็ไม่สนใจโควิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะก็บทสรุป ของปีนี้นะครับปีนี้ก็ปลายปีแล้วนะครับปลายปีแล้วก็เข้าสู่ปีหน้า64นะครับ หุ้นโรงไฟฟ้าก็ยังมาแรงต่อเนื่องนะครับยิ่งมีโควิดระลอก2นะครับโรงไฟฟ้านี่ไม่สนใจโควิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะก็หลายบมจ.ในเมืองไทยนะครับก็ เติบโต อย่างต่อเนื่องนะครับก็มาส่องดูนะฮะเราก็มาส่องดู นะฮะ ขยายการลงทุน เติบโตอย่างต่อเนื่องในโซน CLMV นะครับก็หลายบมจ.ในไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นมาแรงของปีนี้ ปีหน้านะครับ ที่ไม่สนใจเรื่องโควิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ